สปอยซีรีส์จีนโบราณเรื่องปฐพีไร้พ่ายตอนที่ 25-26 ฟูเซิงบอกว่าเขาใช้พลังทั้งหมดเพื่อปกป้องโม่ฟางท่านลืมอดีตไปจนหมดสิ้นแล้วหรือเมื่อ 1,000 ปีก่อนพระเอกบุกเบิกเหวสวีเทียนหากไม่ใช่ข้าช่วยนายน้อยออกมาจะมีสภาพการในยามนี้ได้อย่างไรนายน้อยอ่อนแอเจ็บป่วยมาตั้งแต่เด็กข้าใช้โลหิตขั้วหัวใจ300 ปีป้อนให้นายน้อยถึงจะสามารถขจัดโรคเรื้อรังของนายน้อยออกไปได้ข้าส่งนายน้อยไปเป็นทหารแดนวิญญาณก็เพื่อช่วยนายน้อยแต่นายน้อยกลับทำเพื่อนางเอกทำข้าผิดแผนหลายครั้งท่านถูกความรักของชายหญิงบดบังสายตาจริงหรือท่านกับข้าใช้ชีวิตพึ่งพากันมาตั้งหลายปีแผนการใหญ่พันปีของเราต้องมาพังในมือของนางเอกงั้นหรือโมฟางยืนยันข้าเคยบอกไปแล้วว่าห้ามแตะต้องนางเอกทำเอาฟูเซิงเศร้าใจความเมตตาของท่านนี้เหตุใดถึงไม่ใช้ในตอนที่ออกมาจากเมืองอ๋องข้าจำได้แม่นมีแม่ทัพคนหนึ่งอยากจะช่วยท่านออกจากเงื้อมมือของหุ่นเชิดแต่ก็เป็นท่านที่สังหารเขาด้วยดาบแล้วก็สหายร่วมรบที่สนิทที่สุดของท่านอีกโมฟางตะโกนให้เขาหยุดพูดแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดและพยายามเข้าไปในร่างของโมฟางอีกภาพย้อนกลับไปตอนที่จื่อเซียไปที่รอยแยกเหวสวีเทียนเขาบังเอิญได้ยินโมฟางคุยกับฟูเซิงรอยแยกสวีเทียนนี้ท่านเป็นคนเปิดฟูเซิงคำนับขอยินดีกับนายน้อยที่จะได้เป็นใหญ่ในใต้หล้าเพียงแต่พลังยังไม่เพียงพอตอนนั้นสัตว์ปีศาจเห็นแม่ทัพจื่อเซียเข้าจึงโจมตีทันทีโมฟางเดินไปดูเขาทัพจื่อเซียก็ชี้หน้าเจ้าเป็นบุตรของลิ่วมิ่งเจ้าปิดบังแดนวิญญาณมาโดยตลอดทำการเช่นนี้ฟูเซิงบอกโชคไม่ดีจริงๆถูกเขารู้เข้าซะแล้วควรจะทำอย่างไรยังต้องให้ข้าสอนนายน้อยอีกงั้นหรือฟูเซิงใช้พลังมืดดันโม่ฟางออกไปนายน้อยมัวรีรออะไรอยู่เมื่อท่านเกิดมาโชคชะตาก็เลือกท่านแล้วบนตัวท่านมีโลหิตของผู้ใดไหลเวียนอยู่ท่านเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้คมดาบของท่านถูกลิขิตเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องชี้ไปทางใดโม่ฟางกลับทำไม่ลงฟูเซิงจับแขนเขาหากเขามีชีวิตรอดกลับไปท่านก็จะกลับแดนวิญญาณไม่ได้อีกโม่ฟางจึงหันกลับมาจัดการแม่ทัพจื่อเซียจากนั้นก็ตามมาที่เหวสวีเทียนตาประทับทองเจ้าวิญญาณใช้ไม่ได้ผลฟูเซิงบอกต้องหาอย่างอื่นแล้ววันนี้แม่ทัพโม่ฟางแห่งแดนวิญญาณได้ตายไปแล้วในเมื่อลงมือกับแดนวิญญาณแล้วเช่นนั้นก็หยุดไม่ได้เฟินหลีนางโม่ฟางได้ยินชื่อนางเอกก็ส่งดาบไปจัดการฟูเซิงทันทีแต่ฟูเซิงก็ใช้อาคมรับไว้ได้โม่ฟางยืนยันนางเอกคือหลักการของข้าห้ามแตะต้องนางฟูเซิงตอบกลับนายน้อยนี่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่านเขาใช้พลังจัดการโม่ฟางจนสลบนายน้อยพักผ่อนสัก 2-3 วันเถิดนะภาพตัดมาปัจจุบันท่านนึกออกหมดแล้วสินะเรื่องราวมากมายเช่นนี้ท่านก็ทำมาหมดแล้วท่านกลับตัวไม่ได้ตั้งนานแล้วเขาหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ได้นายน้อยในเมื่อท่านหลงงมงายเช่นนี้ในเมื่อท่านสูญเสียความตั้งใจเดิมไปแล้วเช่นนั้นร่างกายของท่านที่ข้าชุบชีวิตขึ้นมาร่างนี้ก็ให้ข้านำมันมาใช้อย่างสิ้นเชิงเลยดีกว่าฟูเซิงรวบรวมพลังพุ่งเข้าไปในร่างกายของโม่ฟางทันทีด้านนางเอกถูกจับตรึงอยู่ที่แท่นพิธียิ่งนางขยับก็ยิ่งเจ็บปวดนางเอกรู้สึกทันทีว่าในร่างกายของนางว่างเปล่าไม่มีพลังวิญญาณเหลือเลยสักนิดพอนางเอกฟื้นขึ้นทหารก็รีบสั่งคนให้ไปรายงานนายท่านครั้งนี้แปลกมากเลยเจ้าลองคิดดูนะนายท่านอยู่ในห้องตั้งนานไม่ยอมออกมาใช้เพียงค่ายกลนี้ขังนางเอกไว้หากข้าเลินเล่อเข้าไปจะไม่เป็นการทหารอีกคนก็ชี้หน้าข้าให้เจ้าไปก็รีบไปซะพูดมากอะไรกันนักเดี๋ยวทำให้นายท่านเสียเรื่องเจ้ากับข้าจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยองค์ชายสามที่เฝ้านางเอกอยู่ก็พูดขึ้นพวกเขาจะหลอมอะไรท่านก็เป็นฝ่ายออกตัวกระตุ้นไปให้พวกเขาก็ได้แล้วมีอะไรที่สารภาพไม่ได้กันค่ายกลนี้ดูดโลหิตท่านอยู่ทุกวันท่านไม่กลัวเจ็บข้าก็ดูจนเอียนแล้วท่านดูข้าสิองค์ชายสามแห่งทะเลเหนือเป่ยเซียวเหยียนแม้แต่เนยตาลข้าก็ให้เขาไปแล้วข้าก็ยังมีชีวิตสบายดีไม่ใช่หรือนางเอกบอกข้ารู้ว่าคนที่ตกอับพร้อมกับข้าไม่มีความสุขข้าก็สบายใจแล้วองค์ชายสามตกใจรีบไปหลบและแอบมองนางเอกวันนี้ท่านได้ยินหรือเช่นนั้นท่านก็ช่วยพูดจาให้มันดีๆหน่อยมิได้หรือนางเอกพูดต่อสถานที่แย่ๆเช่นนี้จะเริ่มต้นอย่างไรก็ไม่มีทางสวยงามไปได้ข้ากลับหวังว่าข้าสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าทุกวันก็พอได้องค์ชายสามทักว่าแค่ดวงตามองไม่เห็นการได้กลิ่นล่ะการสัมผัสล่ะหากวันนี้ท่านยังไม่มีประสาทสัมผัสแล้วก็ยังทนได้สบายไปอีกวันนางเอกพูดต่อเพราะบารมีท่านวันนี้ประสาทสัมผัสทั้งห้าของข้าสามารถฟื้นฟูมาได้3ประการรวมถึงประสาทสัมผัสด้วยองค์ชายสามก็ส่ายหน้าเช่นนั้นท่านคงต้องอดทนเอาไว้อีกข้าก็ไม่อยากให้ตอนที่เปิดค่ายกลทำงานฟังท่านร้องโอดครวญข้าจะกลัวเอานะตั้งแต่วันที่พวกท่านสู้กันเหนือทะเลมันก็3 เดือนมาแล้วนางเอกคิด3 เดือนแล้วหากยังอยู่ในแดนมนุษย์ยังพอได้แต่ที่นี่หากว่าอยู่ในแดนเซียนหรือว่าแดนวิญญาณข้างนอกเกรงว่าจะเปลี่ยนแปลงไปครั้งใหญ่ด้านพระเอกเขาเริ่มรู้สึกตัวเขาตะโกนเรียกหานางเอกเจ้ามังกรกับฟู่หลงก็รีบเข้ามาดูอาการเซินจวินท่านฟื้นได้สักทีบาดแผลที่ถูกพลังวิถีสวรรค์สะท้อนกลับบนกายท่านพวกข้ารักษาให้ไม่ได้เลยได้แต่พาท่านกลับมาวังมังกรทะเลบูรพานี่ก็ผ่านไป3 เดือนแล้วท่านทำให้พวกข้าตกใจหมดพระเอกถามหาเจอหรือยังเจ้ามังกรบอกหาเจอแล้วใน3 เดือนที่ท่านสลบไปข้าส่งกองทัพปูกุ้งจำนวนนับไม่ถ้วนในที่สุดก็ได้พบซากทวนนั้นในที่แห่งหนึ่งใต้ท้องทะเลจากการวินิจฉัยของทหารแดนวิญญาณนั่นคือทวนที่นางเอกใช้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่จริงและอยู่ตรงนี้เองพระเอกก็ลุกขึ้นไปเปิดกล่องดูมองดูทวนนางเอกด้วยความเศร้าทางด้านองค์ชายสามก็บอกว่าชาวแดนวิญญาณคงจะคิดว่าท่านตายไปในสนามรบแล้วนางเอกก็เป็นห่วงไม่รู้อาการบาดเจ็บของเจ้าวิญญาณจะฟื้นฟูได้เป็นอย่างไรบ้างเมืองหลวงจะกลับมาเป็นระเบียบแล้วหรือยังโรยากับซุยซุยพวกเจ้าจะร้องไห้หรือไม่แล้วเซินจวินแห่งสวรรค์นอกชั้นฟ้าเขาจะถอดถอนใจไหม เสียความเฉยเมยไปบ้างหรือเปล่าเพียงแต่พระเอกแบกรับภาระเอาไว้มากเกินไปเขาไม่อาจสูญเสียความเฉยเมยนั้นได้ต่อให้สามแดนล้วนเศร้าโศกเขาก็จะหวั่นไหวไปไม่ได้เลยและนั่นคือท่าทีที่เทพเจ้าพึงมีพระเอกลูบทวนนางเอกก็คิดตอนนั้นทั้งที่หลบและหลีกเลี่ยงแต่ท้ายที่สุดก็หลบหลีกไม่พ้นหากรู้ตั้งแต่แรกว่าจะมีวันนี้ตอนนั้นก็ควรจะดีกับนางให้มากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยอย่างน้อยก็คุ้มครองนางไม่ให้นางต้องบาดเจ็บหนักขนาดนั้นต่อให้สามแดนกว้างใหญ่นี้ทวยเทพทั้งโบราณและปัจจุบันวิถีสวรรค์อันกว้างใหญ่ไพศาลก็รู้กันทั้งหมดฟูหลงบอกในยามนี้สามแดนก็รู้กันหมดแล้วจริงๆนั่นแหละพระเอกสายหน้าน่าเสียดายที่นางไม่ได้ยินข้าแล้วองค์ชายสามหันมองนางเอกแม้แต่อ๋องปี้ชางที่ยิ่งใหญ่ยังไม่รู้ว่าตนเองถูกจับมาได้อย่างไรและไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนางเอกก็หวนคิดถึงตอนที่นางลอยลงสู่ทะเลเพลิงน้ำตานางไหลอาบแก้มองค์ชายสามหันมองนางมีหน้าล่ะพวกเขาถึงต้องใช้เหล็กนิลขั้วเย็นมารัดท่านมีเพียงสิ่งนี้ที่จะระงับปานอัคคีแผดเผาในตัวท่านได้เพราะท่านแท้ๆทำให้ที่นี่ร้อนระอุขนาดนี้ที่ยุ่งยากกว่านี้ก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้าและเส้นเสียงของท่านทุกวันจะมีบางประสาทที่หายไปวันนี้มองไม่เห็นบ้างไม่ก็พรุ่งนี้ไม่ได้ยินเสียงบ้างพูดจาไม่ได้บ้างหรือไม่ก็เหมือนกับวันนี้หายไปทีละสองประสาทโผล่มาสามประสาททุกวันล้วนเปลี่ยนแปลงเร้าใจดีมากนางเอกตอบรับใช่ช่างน่ารำคาญจริงๆแต่อย่างไรก็อยู่ในกรงขังประสาทสัมผัสทั้งห้าสำหรับข้าก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วข้าเคยชินแล้วล่ะท่านก็เช่นกันไม่ใช่หรืออยู่ที่นี่ไม่มีพลังเวทยากจะก้าวเดินต่อบางทีเมื่อเปิดค่ายกลข้าก็รู้สึกโชคดีที่ตัวเองยังสูญเสียประสาทสัมผัสไปบ้างยิ่งพวกเขาทำทุกทางเพื่อทรมานข้าข้าก็ยิ่งไร้ซึ่งความรู้สึกอีกทั้งยังเกิดความรู้สึกที่ว่าอยู่เหนือกว่าขึ้นมาในใจด้วยตอนนั้นโม่ฟางก็เดินเข้ามาหานางเอกท่านอ๋องสบายดีหรือไม่นางเอกคิดฟูเซิงเจ้าหมอนี่ยังไม่ตายอีกที่แท้นามฟูเซิงของเจ้าก็ตั้งมาจากพลังคืนชีพของเจ้านั่นเองฟูเซิงพูดต่อได้ยินว่าช่วงนี้ท่านอ๋องมักจะสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าวันนี้มองดูแล้วดวงตาทั้งสองมองไม่เห็นแต่การได้ยินกลับฟื้นฟูแล้วนี่นางเอกคิดในใจสงครามทะเลบุรพาพวกเขาก็ถือว่าเสียหายอย่างหนักแต่ยังไม่สามารถออกไปทำชั่วได้ชั่วคราวหากยามนี้ติดต่อกับแดนเซียนได้ต่อให้ทหารแดนเซียนจะใช้ไม่ได้ทหารเผ่าวิญญาณได้อาวุธเวทเหนือสวรรค์จะเพิ่มพลังต่อสู้ได้อย่างน้อยก็10 เท่าฟูเซิงพยายามร่ายมนต์ส่งไปแต่นางเอกก็ต่อต้านเขาได้3 เดือนแล้วข้าเริ่มหมดความอดทนแล้วนะท่านอ๋องท่านยังไม่ยอมส่งมุกวาวสมุทรคามมาให้อีกหรือท่านอ๋องธาตุไฟและเป็นร่างหงการนิพพานเหนือทะเลบุรพาผสานมุกวาวสมุทรครามเข้ากับกระแสโลหิตเปลวไฟทั้งหมดในโลกนี้ล้วนไม่อาจแผดเผาท่านได้ก็จริงค่ายกลเล็กๆนี้ไม่อาจหล่อหลอมท่านได้ท่านอ๋องไม่ให้ความร่วมมือเช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจองค์ชายสามท่านก็อย่าได้กลัวไปเลยท่านต่างกับนางนักท่านบอกพวกข้าในสิ่งที่รู้อย่างหมดเปลือกพวกข้าย่อมปฏิบัติกับท่านเป็นอย่างดี ฟูเซิงร่ายคาถาส่งเข็มไปโจมตีนางเอกดูท่าท่านอ๋องก็รู้จักเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเช่นนั้นก็รับเอาไว้ซะเถอะตอนนั้นฟูเซิงก็โดนพลังภายในต่อต้านโจมตีจนเขาต้องวิ่งหนีออกไปทำเอาองค์ชายสามเป็นงงตอนที่เขาจับข้าไม่เห็นสับสนเช่นนี้แล้วเดินไปสะกิดนางเอกท่านไม่เป็นไรใช่ไหมอย่ามาแกล้งตายนะนางเอกบอกข้ายังไม่ตายท่านนำข้อมูลทั้งหมดของทะเลเหนือไปบอกพวกเขาทำให้ราชวงศ์ทะเลเหนือถูกแย่งชิงอำนาจกษัตริย์ตอนนี้ท่านกลายมาเป็นหุ่นเชิดลอบโจมตีแดนเซียนในใจกลับไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อยเขานั่งเศร้าข้าย่อมรู้สึกผิดอยู่แล้วแต่ข้าเองก็อับจนหนทางข้ารับความทรมานแบบนี้ไม่ไหวหรอกอีกอย่างเสด็จแม่ข้ามีความผิดถูกผู้อื่นดูถูกมาตั้งแต่เด็กราชวงศ์ทะเลเหนือสำหรับข้าไร้ซึ่งความรักของครอบครัวจริงๆข้าทรยศพวกเขาก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นางเอกบอกใครบ้างที่จะไม่มีความทุกข์ในใจแต่เรื่องการทรยศทำให้ผู้คนยากจะให้อภัยเสมอองค์ชายสามพูดต่อท่านจะลำบากปากแข็งกับพวกเขาทำไมเวทค่ายกลนี้เริ่มจะบังเกิดผลแล้วท่านเอามุกอะไรนั่นให้พวกเขาไปก็สิ้นเรื่องท่านเองจะได้ทรมานน้อยลงหน่อยไงนางเอกหัวเราะไม่มีทางองค์ชายสามหันมองนางข้าไม่เข้าใจจริงๆถึงป่านนี้แล้วยังหัวเราะออกมาได้นางเอกตอบกลับแน่นอนข้าถูกฝึกมาแล้วด้านฟูเซิงก็กระซิบข้างหูโม่ฟางค่ายกลเส้นไหมเริ่มทำงานแล้วอีกไม่เกิน3วันมุกวาวสมุดคามในตัวนางเอกก็จะถูกข้ากลั่นออกมายอมรับชะตากรรมเถอะรอข้าเอามุกนั้นออกมาแล้วร่างกายที่แตกหักของนางเอกก็แล้วแต่ท่านจะจัดการโม่ฟางรู้อย่างนั้นก็ตะโกนห้ามแตะต้องนางเอกแล้วเขาก็ควบคุมร่างกายตัวเองมาปลดค่ายกลช่วยนางเอกลงมาเขาพานางเอกหนีออกมาเขาต้องต่อสู้เพราะฟูเซิงจะเข้าควบคุมอยู่ตลอดนางเอกลืมตามองเป็นโม่ฟางที่ช่วยข้าออกมาจริงๆเขาทรยศฟูเซิงอีกแล้วหรือแต่ต่อให้วันนี้พูดได้ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดกับเขาแล้วบัดนี้คนที่คุกเข่าต่อหน้าข้าคือศัตรูที่บุกรุกแดนวิญญาณเข็นฆ่าประชาชนสังหารแม่ทัพแดนวิญญาณหากทวนอยู่ในมือข้าข้าจะต้องสู้กับเขาแน่นางเอกล้มลงอย่างหมดเรี่ยวแรงโม่ฟางมองดูก็เห็นไอพิษบนท้องฟ้าเขาคำนับนางเอกอีกครั้งท่านอ๋องข้าเอาตะปูเหล็กนินออกให้ท่านไม่ทันแล้วข้าต้องไปล่อทหารที่ไล่ตามมาข้าขอโทษด้วยพอเขาหายตัวออกไปนางเอกก็เลือดไหลออกมาจนไปโดนน้ำทะเลพระเอกที่นั่งสมาธิอยู่ใต้น้ำพอได้กลิ่นเลือดของนางเอกเขาก็ลืมตาตื่นขึ้นและรีบออกตามหานางเอกทันทีเขาวิ่งมาจนได้เห็นนางเอกนอนสลบอยู่ที่โขดหินเขาก็รีบไปประคองกอดนางเอกเอาไว้เจ้าเคยบอกข้าเจ้าสามารถดูแลตัวเองอย่างดีเหตุใดถึงดูแลตัวเองจนกลายเป็นเช่นนี้พระเอกจับไปที่ตะปูนินนางเอกก็ร้องเจ็บพระเอกมองนางด้วยความเป็นห่วงเจ้าไม่เคยพูดว่าเจ็บต่อหน้าคนอื่นเลยการแสดงออกเช่นนี้ของเจ้าหากมิใช่เจ้าหลับฝันอยู่เกรงว่าชาตินี้ล้วนไม่มีใครได้พบเห็น ข้าจะต้องสั่งสอนเจ้าให้ดีๆเสียแล้วอองปี้ช้างอย่างเจ้าทำไมถึงได้อวดเก่งอย่างนี้นับจากนี้ไปข้าจะอยู่ข้างกายเพื่อปกป้องเจ้าไม่ว่าสวรรค์นอกชั้นฟ้าจะถล่มลงมาหรือว่าสามแดนจะถูกทำลายข้าจะต้องปกป้องเจ้าให้ไร้ซึ่งกังวลไม่ว่าใครหน้าไหนก็อย่าหวังที่จะรังแกเจ้านางเอกก็ลืมตาขึ้นมาเจ้ายังอยู่เหรอข้าไปเองได้ตั้งแต่วันนี้เจ้ากับข้าคือคนแปลกหน้ากันแล้วหนหน้าหากพบกันบนสมรภูมิข้าจะไม่ออมมือให้เจ้าอย่างแน่นอนวันนี้เจ้าก็ฆ่าข้าซะหรือไม่เจ้าก็ไปซะเถอะพระเอกปลอบใจเป็นข้าเองนางเอกพูดต่อวันนี้ข้ามองไม่เห็นไม่ได้ยินแต่ข้ายังไม่ใช่คนไร้ประโยชน์หากเจ้ายังคิดถึงความผูกพันอันน้อยนิดก็ไปซะเถอะพระเอกอุ้มนางเอกออกมานางเอกก็ต่อว่าเขาใจกล้านักนะปล่อยข้าลงพระเอกบอกนับจากวันนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่มีวันปล่อยมือเจ้าอีกในเมื่อเจ้ามองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินเจ้าก็ไม่รู้ว่าข้าเป็นใครหลายวันมานี้ข้าตามหาเจ้าเช่นนี้เจ้าช่างทำให้ข้าเสียใจซะเหลือเกินนางเอกได้กลิ่นน้ำทะเลบนตัวเขาชาวประมงงั้นหรือข้าไม่สนนะว่าเจ้าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าจะทำอะไรด้วยแต่เจ้าจงฟังข้าให้ดีข้าไม่ใช่คนทั่วไปเจ้าเห็นบาดแผลบนตัวข้าก็คงรู้ว่าข้าไม่ธรรมดาแต่หากเจ้าช่วยข้าวันหน้ารออาการบาดเจ็บข้าดีขึ้นข้าจะต้องเอาของขวัญมาตอบแทนเจ้าอย่างงามพระเอกคิดเป็นแบบนี้แล้วยังกล้ามาประลองความกล้าหาญและสติปัญญากับคนอยู่อีกเซินหลี่เนาะเซินหลี่ข้าไม่รู้จะชมเจ้าหรือว่าสงสารเจ้าดีนางเอกรู้สึกถึงช่องอกของเขาที่กำลังกระเพื่อมข้าไม่ได้ยินที่เจ้าพูดหรอกหากเจ้ารับปากช่วยข้าก็ช่วยตบข้าสองทีพระเอกก็แตะแขนนางสองครั้งจากนั้นก็พานางมารักษาอยู่ที่เรือนนางเอกนอนอยู่ก็คิดเวลาต่อเนื่องมา3 วันแล้วยังไม่สามารถมองเห็นเป็นปกติก่อนหน้านั้นอยู่ในคุกก็ช่างมันบัดนี้อยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยที่นี่คือที่ไหนกันจะปลอดภัยหรือไม่อยู่ไกลแค่ไหนกันนะสิ่งสำคัญที่สุดข้าอยากรู้ว่าคนที่ช่วยข้าตกลงแล้วเป็นใครกันแน่เขาน่าจะเป็นชาวประมงที่ไม่ชอบพูดคุย3 วันมานี้แม้แต่ตอนได้ยินฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติก็ไม่เคยได้ยินเขาพูดมาก่อนตอนนี้มองดูแล้วคนคนนี้น่าจะไม่มีอันตรายแต่เพราะอะไรเขาถึงช่วยข้าทุ่มเทอย่างไม่คิดเล็กคิดน้อยนี่ทำให้นึกถึงคนที่รู้สึกสงสัยเป็นที่สุดข้าในขณะนี้ก็คือคนไร้ประโยชน์ทำได้เพียงนอนอยู่บนเตียงให้คนคอยปฏิบัติประสบกับความล้มเหลวอย่างแท้จริงคนคนนี้เคลื่อนไหวแผ่วเบายิ่งนักช่างไม่เหมือนคนป่าเถื่อนใช้กำลังที่มุทะลุดุดันพวกนั้นพระเอกต้มโจ๊กมาป้อนนางเอกนางเอกถามว่ากลางวันหรือกลางคืนพระเอกแปลงเสียงตอบกลับยามอู่นางเอกถามต่อว่าที่นี่คือที่ใดพระเอกบอกริมทะเลบูรพานางเอกไม่คิดว่าโม่ฟางจะส่งนางมายังริมทะเลบูรพาข้าหายตัวไปนานขนาดนี้เจ้าวิญญาณคงคิดว่าข้าตายไปแล้วแน่ๆไหนเลยจะส่งคนมาตามหาข้าสำหรับแดนเซียนน่าจะไม่มีใครมาตามข้าหรอกกระมังถึงแม้หลังจากข้าได้พบกับพระเอกเหมือนว่าการต่อสู้ทุกครั้งล้วนจะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าทุกครั้งพระเอกก็ช่วยชีวิตข้าเอาไว้อย่างประจวบเหมาะแต่ครั้งนี้มันช่างสะบักสะบอมจริงๆแล้วนางเอกก็พูดขึ้นข้าขอร้องท่านช่วยบิดเหล็กนิลของข้าออกเสียภาพในระหว่างนี้มันอาจไม่น่าดูเท่าไหร่แต่หากท่านยอมช่วยข้าข้าจะให้ท่านสมปรารถนาหนึ่งเรื่องเพื่อเป็นการตอบแทนพระเอกตอบรับนางเอกก็พูดต่อ เช่นนั้นอาศัยโอกาสที่ข้าไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดช่วยบีบมันออกเถิดคิดไม่ถึงว่าท่านจะทำอะไรละเอียดละออเช่นนี้รอให้ข้าหายดีข้าจะช่วยท่านค้นหาวิถีมันคาศักสายในแดนเซียนนั่นผู้ที่ไร้อิสระมากที่สุดเกรงว่าจะมีอยู่ผู้เดียวเท่านั้นท่านรีบเถิดข้าไม่เจ็บหรอกแต่ร่างกายของข้าก็พอจะมีขีดจำกัดอยู่พระเอกช่วยดึงมันออกและรักษาให้นางด้วยตอนนั้นร่างหงเพลิงของนางก็ปรากฏขึ้นพระเอกยังคงร่ายคาถาช่วยรักษาและดึงเอาตะปูนินออกมาเขากดแผลของนางเอาไว้นางก็เข้าไปอยู่ในมิติความฝันคิดถึงตอนที่ได้อยู่บ้านหลังเดิมกับพระเอกเขาชวนนางเอกมาสิมาอาบแดดกันนางเอกก็ไม่ยอมไปกลัวจะทำร้ายเขาแต่พระเอกก็เข้าไปกอดนางไว้ไม่เป็นไรนางเอกคิดข้ารู้ว่าตัวเองควรจะจากไปจากอ้อมกอดนี้หน้าที่ของเราล้วนแต่บีบบังคับให้เราสองคนควรไกลห่างออกไปแต่ว่าขอสวรรค์ได้โปรดปราณีอภัยให้ข้าในช่วงเวลานี้ที่ไม่อาจหลุดพ้นและไม่สามารถสนใจใยดีได้ให้ข้าได้ฝันหวานจนจบเถิดแล้วนางเอกก็กอดพระเอกเอาไว้ส่วนพระเอกก็ทำแผลให้นางเอกเป็นอย่างดีแล้วค่อยๆดึงตะปูออกจากร่างกายของนางทีละอันทีละอันและเข้าไปกอดประคองนางเอกด้วยความเป็นห่วงจากนั้นนางเอกก็รู้สึกตัวนางเอกมองดูตัวเองพยายามจะลุกขึ้นมองไปรอบๆตัวและได้เห็นพระเอกยืนให้อาหารปลาอยู่ข้าก็ว่าอยู่จะมีชาวประมงคนไหนที่มีมาดพิเศษเช่นนี้บ้างสิงจื่อเนาะสิงจื่อข้าถูกท่านเก็บกลับมาอีกแล้วจริงๆสวรรค์ช่างไร้ความปราณีเหตุใดพวกเราถึงได้มีชะตากรรมเลวร้ายเช่นนี้กันนะท่านช่วยข้าแต่กลับไม่ยอมบอกไม่ยอมเอ่ยอะไรให้กระจ่างเพราะว่าท่านรู้ว่าหากข้ารู้ว่าคนที่เคียงข้างกายข้าคือท่านข้าจะต้องไปจากที่นี่แน่พวกเราต่างรู้หน้าที่ของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีและล้วนเดาออกถึงตัวเลือกที่อีกฝ่ายจะเลือกแต่ท่านเดาไม่ออกบ้างหรือว่าอ๋องปี้ชางเซินหลี่ไม่ใช่คนไร้หัวใจข้าเองก็อ่อนแอและอยากหลงไหลไปกับความอบอุ่นเช่นกันก่อนที่ข้าจะหายดีก็ให้ข้าไม่ต้องเป็นอ๋องปี้ชางให้ข้าเป็นเพียงเซินหลี่เถิดเวลาต่อมาพระเอกก็นั่งลงแตะแก้มนางเอกด้วยความเป็นห่วงพอเขาเดินไปนางเอกก็ลุกขึ้นแอบมองเขาแล้วพูดขึ้นวันนี้เหมือนกับว่าการมองเห็นข้าจะดีขึ้นแล้วพระเอกก็รีบไล่คาถาแปลงกายตัวเองให้เป็นชาวประมงตัวดำแต่งตัวโทรมๆทำเอานางเอกคิดในใจป่านนี้เขาคงจะขมวดคิ้วเป็นปมสายหัวยิ้มเจื่อนเป็นแน่ช่างทำให้ข้ารู้สึกสบายใจจริงๆพระเอกเดินงกๆเงินๆเข้ามาในเรือนแม่นางมองเห็นแล้วหรือนางเอกบอกสัมผัสทั้งห้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่วันนี้สัมผัสกลิ่นได้แต่รสล้วนพังแต่สามารถได้ยินมองเห็นและพูดได้ก็นับว่าเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งพระเอกถามกลับเหตุใดถึงได้เป็นเช่นนี้นางเอกบอกสาเหตุที่แน่ชัดข้าเองก็ไม่แน่ใจถึงอย่างไรตอนนี้ก็ไม่มีหนทางใดก็คงต้องแก้ขัดไปก่อนคุณชายดูแล้วหยาบกระด้างแต่คิดไม่ถึงว่าพอพูดขึ้นมาก็อ่อนโยนสง่างามสุภาพมากมารยาทเหมือนกันนะพระเอกบอกข้าเป็นคนหยาบกระด้างคนหนึ่งกลัวว่าหากทำตัวบุ่มบามไปจะทำให้แม่นางตกใจ นางเอกถามไม่ทราบว่าคุณชายมีนามว่าอะไรหรือ พระเอกบอกข้าแซ่หวีเป็นชื่อตัวเดียว นางเอกทักหรือว่าเป็นชื่อตัวเดียวและเป็นฟู่หนึ่งคำคำว่าหวีฟู่มันหมายความว่าชาวตังเกพระเอกปฏิเสธไม่ใช่อีกคำเป็นอีแล้วเขาก็ถอยหลังเดินไปนางเอกก็กล่าวขอบคุณเขาที่ช่วยเอาเหล็กนินออกจากแขนข้ารบกวนคุณชายมากจริงๆเดิมทีก็ไม่อยากรบกวนต่อแต่ตอนนี้ยังขยับตัวไม่ได้ยังคงต้องให้คุณชายช่วยดูแลอีกสัก 3-4 วันพระเอกก็ยินดีจะดูแลต่อทำเอานางเอกแอบยิ้มมองไม่ออกเลยพ่อตัวดำปีแต่ก็ยังไม่วายเก๊กขึมกับแม่